ขณะนี้เราอยู่ที่หน้าป่าอเมซอน ซึ่งมันกว้างขวางมากเลย โอ้ย ตายเถอะ ตอนนี้เรากำลังก่นปลาไหลอยู่ครับผม หายากมากเลยนะ ตอนนี้นะ เรายังไม่เจอสักตัวเดียวขณะนี้ ซึ่งทีมงานของเรานะ ยังไม่ท้อแท้ในการก่นปลาไหลนะตอนนี้ ให้ตายเถอะ ก่นไป
อ๋อ ได้เลยสละ
ขออีกประมาณสัก 1 ชั่วโมง เราจะเจอปลาไหลที่เราตามหา ซึ่งมันตัวใหญ่มากเลย ให้ตายเถอะ คุณจะรอดูอีกประมาณสัก 30 นาที ผมจะก่นปลาไหลมาให้คุณดูนะ
รอมานานแล้ว เลย แบบนี้สุดยอดเลย ของแท้เลย ของแท้เลย ถ้าด็อกอยู่ไม่ต้องห่วง
ผมไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ มึงเจอกู
ได้เหรอ ได้เหรอ
มึงเจอกู เอา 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 เอา
เอาเลย เอาเลย
อันนี้สอง เอาละ
อะไรอะ อะไร เฮ้ย
โอ้ย สองตัว สองตัว สองตัว
สองตัว
อีกตัวนึงไปไหนอะ
มันอยู่นี่
อีกตัวนึงไปไหน
เอาตัวนี้มาก่อน เอา เอาไหม
เฮ้ย
เอา
เอาสองตัวดิ
แม่งเอ้ย
ไม่สองตัว
โอ้ ไม่นะ เดียวละ
เอา สองตัว สองตัว
สอง
สอง
ตัวผู้ตัวเมีย
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ดิ
เอาไว้นั่นละ พี่ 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 ห้องผีมันสิออก
สิออกคุณน่ะ ออกข้างเจ้าคุณน่ะ
เออ เดี๋ยว ใจเย็น
ใจเย็น ขุดไปเลย
เอ้า ตัวเมื่อกี้ไปไหน
เอาใส่มันนะ
ขุดเลยแล้ว
แม่งเอ้ย ขุดไปเห็นหัวพออยู่
ปล่อยมันเลย อะไร ชื่นใจ นี่แหละ มันเป็นเขย สมกับเขยบ้านนอกบ้านนาเนี่ย
แสดงใหม่นะ
กูว่ามึงต้องแสดงกันหรอเฮ้ย
เมื่อกี้บอกว่าไง ไม่มาหรอก โหยาว แล้วพี่อยู่กลางวงกันแล้วยาวถ่ายไลฟ์สดอ่ะ เต็มเพื่อนเลยอ่ะ
เองก็ถือถุงเลย
ก็ถือ
ว้าว มือขนาดนั้นน่ะ แม่น ลึกๆ จนถึงไอ้ดินทรายอ่ะ หนองเนี่ยที่เรากินไปปีกายประมาณ 18 โลอ่ะ ตัวเท่าประมาณนี้มั้ง เท่าแขนเนี่ย ตรงนั้นอ่ะ กูเอาอาทิตย์ละ 10 ตัว เดี๋ยวก็
เดี๋ยว
เดี๋ยว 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 แป๊บ
เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยว
เห็นไหม